สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมช่องมิตรอุดม Channel ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถเดิมๆ เราก็จะมารีวิวในเรื่องท่อนะครับ เรามานี่ครับท่านผู้ชม ทีเด็ดก็อยู่นี่ครับ รถก็ไม่มีของอะไร <coughs> อะไรมากมายนะครับ เราจะพามาดูนี่ครับ ท่อเลสทั้งใบครับ เป็นงานสร้างครับท่านผู้ชม ขนาดท่อยังเป็น พอท่อนี้ยังเป็นเอสแตนเลสนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ข้างในไส้ ขนาดข้างในไส้นี้ยังเป็นสแตนเลสนะครับท่านผู้ชม ถามว่า <coughs> ท่อเดิม ท่อเดิมมันวิ่งไม่ออกอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ท่อ speed ที่ท่อเดิมคือร้อยร้อยนิดๆครับ ถ้าใส่ท่อใบนี้เข้าไปแล้วก็ประมาณร้อยสองร้อยสามครับท่านผู้ชม ท่อ speed ครับ ครับเราก็ไปฟังเสียงท่อกันเลยครับโอเคครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ